เธอครับ
ฉันไม่อยู่แป๊บเดียวจะแต่อ่างเพื่อนฉันแล้วเหรอ
เฮ้ยแกใจเย็น
ใจเย็นๆได้ยังไงผู้ชายสมัยเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอกนะ
ไว้ใจไม่ได้เลยฉันคุยกับหงมาตั้งหลายเดือนแล้วมีแต่แกนั่นแหละที่คอยกีดกันฉันกับหง
หลายเดือนแล้วยังไงไม่ไว้ใจหรอกโว้ย
ๆใจเย็นๆขอโทษแทนคิมด้วยนะว่าแต่วันนี้เราทำอะไรกันดีอะ
เราดูหนังกันดีไหม
ได้สิงั้นเดี๋ยวหงเลือกหนังรอนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำนะ กีดกันดีนักใช่ไหม งั้นหลับไปยาวๆเลยแล้วกัน อ่ะอันนี้ของหงนะ อ่ะ ของแก
ขอบใจวันหลังไม่ต้อง แกใส่อะไรลงไปในน้ำ
เปล่า
งั้นแกก็กินให้ฉันดู
ไม่ ทำไมฉันกินแก้วที่แกกินแล้วด้วย
กิน
ไม่
กิน
แชปงั้นแชปไปกินให้คิมสบายใจเถอะถือว่าเราขอ
นี่ไง กินหมดแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย แชปเอาแก้วไปเก็บก่อนนะ ทำไงอยู่เนี่ย
เธอตลกมากเลยอะ
ใช่เธอเธอตลกมากเลย
สนุกไหมคิม
อืมสนุกมากเลยแก
โอ้ย เมื่อไหร่จะหลับวะ จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ฉันไม่ยอมหลับหรอกจะทำให้ฉันหลับเพื่อที่จะได้อยู่กับมึงแค่สองคนละสิ
ได้ แล้วจะได้รู้ว่าใครจะทนได้นานกว่ากัน
เธอเป็นไรอะ
เปล่าเธอไม่ได้เป็นอะไรหรอก
เฮ้ย แกเป็นไรปะเนี่ย ทำไมตาแกแปลกๆอะ
เปล่าสงสัยเราแพ้น้ำส้มอ่ะ
เอ้าเฮ้ยเธอทำอะไรอะ
ออกกำลังกายไงจะได้แข็งแรงเธอ
เอ้าเฮ้ยแล้วทำไมแกกินเยอะขนาดนี้อะ
กินเยอะๆจะได้แข็งแรงไงแก
ทำไมพวกแกสองคนแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนละ
แกจะมาขัดขวางเราทำไมวะ เรื่องของเรามันก็จบไปนานแล้วนะเว้ย
จบไปนานแล้วเหรอ นายบอกว่าอยากอยู่คนเดียวไง อยากอยู่คนเดียวแล้วมาจีบเพื่อนเราทำไม
โอ้ยแล้วใครมันจะไปรู้ว่าเพื่อนแกวะ
ไม่รู้งั้นเหรอแกจะไม่รู้ได้ยังไงว่าคนนั้นมันเพื่อนฉันรูปคู่อะไรมันก็มีอยู่ไม่รู้ได้ยังไง ฮะ
พวกแกทำอะไรกันอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีอะไรติดหัวแชปอะก็เลยดึงออกให้
จริงเหรอแชป
จริงครับ ขอบใจ
ไม่เป็นไร
งั้นเราดูหนังกันต่อดีกว่า เฮ้ย แก แกเป็นอะไรอ่ะ คิม ตื่นดิ แกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันชนะ
คิม เฮ้ย แชป เธอ เป็นอะไรอ่ะ เธอ เธอ คิม แชป
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ